ละดูวันผักมันกะ
เออมันเผาเอาน้ำมันหยอดเชิญนะบอก น้ำมันหยอดเชิญนี่ บ่ตาย
เขาเอิ้น
มันผืดอยู่แต่เก่ามาแล้วมันเมียงแล้วนั่นน่ะ
เขาเอิ้นไปซะอันนี้ อันนี้อันนี้เขาเอิ้นไปซะ
หอพระภูมิ
หอพระภูมิมาเออมาเฮ็ดอันนั้นเด้อ ศาลพระภูมิ ให้เพิ่นไม้เบาเสริมมา สโลอยู่นี่ <laughs> เบาล่าเด้อเป็นคนมาเฮ็ดเด้อ แล้วแต่กินข้าวน้ำเบาเสริมว่ะ นี่ ผู้มาเฮ็ดซอยนี่
ต่อยต่อยอันนี้ออกคือพวก มาเตี้ยงลง
เป่าปูนหนึ่งต่อสองเนาะเป่าปูนนั่นก็ได้
มันบุพาปะ เดี๋ยวขับไปทางพุ่นเหรอ
อืมดึงเอานี่ เอาจงแม่น้องแจกคือกล่องมันมันบ่แจกมัน
เสาคนละขด
เหรอ
มันหย่อ
อ๋อมีหมากไม้อีกหมากหนึ่ง โอ้ มีหมากไม้อีกหมากหนึ่งได้เหลือนี่ได้
ต้องเขาเขานะ
เอาสัตว์พระภูมิมาเฮ็ดแล้วฮะพุ่น จะครอบจะค่อยเพิ่นได้มื้อนี้ได้
เจ๊บัวถือมาข่อยก็ดีคือได้เกดโอนให้เอามาจอดให้
เอาเจ้าที่เจ้าฐานเลยมื้อนี้มาแปลงเฮือนแปลงห้างแปลงซานให้เด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งนะให้กินข้าวแซ่บนอนรับไขมันให้ได้หลายเด้อ
นึกว่าพี่
เออ ลูกหลานมาแปลงเฮือนแปลงห้างให้เจ้าที่เจ้าฐานตลาดเฮาก็ให้ขายมาเด้อตลาดก็เด้อ
เสื้อผ้าแต่ละแดงอยู่ เมื่อ
กำลังเฮ็ดเสาให้ใหม่นี่เพิ่นสิเทปูนล่อ เสาเงินเสาคำมาเลยมื้อนี้ป้อเนาะ นายสร้างเมามาแต่อเมริกาพุ่นได้นี่เดี๋ยวแม่เฒ่าก็มาแล้วนี่
จะมา
เฮ็ดเจ้าที่เจ้าทาน แต่แล้วเพิ่นเอาผ้าเข้าผ้าบานมักไม้มักตอกมาให้อีก
เน้นข้างในแล้วเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้อยู่ดีมีแฮงได้ต่อไปได้บัดนี้ได้ เพิ่นสิบ่มาสโลอีกดอกบัดนี้ นั่นก็ลูกหลานเมาลูกหลานบ่ได้ตั้งมกตั้งใจเนาะแม่เฒ่าเนาะ ลูกหลานเมาแล้วก็ลูกหลานมาเฮ็ดให้ใหม่นี่ ที่เจ้าทานเจ้าตลาดก็ให้อยู่ดีมีแฮงคำเดียวได้แม่ค้ามาขายก็ ให้โชคให้มานั่นเดียวนายสร้างก็ให้ถึกเลขถึกเบอร์ขายมันก็ให้ได้หลายๆนะนายสร้างก็ให้เจ้าที่เจ้าทานเอาเบิ่งแยงเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ทับทับเอาตัวนั้นมัน
แม่เฒ่ามาเฮ็ดก็ให้อยู่ดีมีแฮงได้นี่เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นสิบอกเลขให้แม่เฒ่าซะอีกนี่
ทับตัวนี้มันดีกว่า
บ่ให้ตื่นบ่ให้หนได้วันนี้เอาไปสร้างก็ลงกงเก่งว่า อันนี้เป็นนายสร้างมาเฮ็ดให้บ่ให้ตื่นบ่ให้หน ให้บอกเลขบอกเบอร์แล้ว พูน เจ้าที่เจ้าทานยืนจึกอยู่พูน งานตะเวนออกซ้ำนี่
แปะสหินครับตัวมุม
ตลาดพุทธวงศ์ เมืองยมราช อยู่แจได้มีศาลพระภูมิพี่น้องเอ้ย ศาลมานศาลมานเพิ่นว่าซั่น คนมาหลายว่ะเป็นศาลอันนี้เจ้าที่เจ้าทาง เนาะไม่ทันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้านะ
เอาอยู่คนเดียวท่านลากันนะ
ว่าตานี่บ่แม่นอ่ะ
ตาเลยโอ้ยอันนี้ อันนี้มันนักอันนั้น นักพเนจร สำรวจ เป็นคนสำรวจตลาด จะไปปลูกมันต้นหางมันนี่ว่าละ ฮะ
มันบ่ได้ปลูกแล้วมันอยู่นั่นแหละ
อ๋อบ่เดียว ได้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ข้างในได้ไม่เท่าเอ้ยมื้อนี้
นี่เสียม นั่นนะเคยเสียม
นี่เด้สวนนี่เด้
สวรรค์ที่มันใหญ่กว่า
ในนะพ่อจะเสาะหญ้านั่นน่ะปฏิเอาดิน อีแดงเมื่อเอาละขู่ ขุน้ำแดง
แปลงเงินแปลงห้างแปลงเงินแปลงซ่านแปลงหอปราสาทราชวังให้เจ้าที่เจ้าฐานแล้วบัดนี้ ลูกหลานมาเฮ็ดให้ใหม่แล้วลูกหลานก็ได้ แต่ว่าเห็นพวกกัดหลายโพดมามาแปลงให้ว่า
ออกใช่ไหม แล้วก็
เอาเขาก็โป้ดินขึ้นสูงเอา
โคดินซื้อเนาะ
ยามเช้าครับโอ้จะแม่นคักได้ยามเช้าได้
เดี๋ยวเอาขุเอา
อากาศดี
เอาไปไงนะ ทุลานทุลาน
เออพาไปใส่ไหมเท้า
เออมาก ก้อยดินก้อยดิน
มื้ออื่นพุ่นจะให้เมื่อ
อยู่มาเป็นไรเป็นไร
มื้อแลงพุ่นจะให้เมื่อ บ่ได้ปลูกแล้วมันมื้อนี้หันบ่ละเอ้ยเจ้า อ้าวอย่าอย่าปิ้นก้นสารใส่สารเพิ่นเด้อ
ว่าหูปิ่นแค่ละ
<laughs> มาเฮ็ดนี่แหล้วว่า
มาตลาดมาเห็นเพื่อน
เออ
เห็นเพื่อนนี่ ช่วยเพื่อนเจ้าน้อยก่อนมาซื้อยาอีนี่ ป้องคืน
ผู้เฮ็ดสารผู้ผู้มาแปลงสารนั่นก็ดีๆมีแห้งแล้วเฮ้ย ขายมันต้นให้ได้ขึ้นราคาแล้วปีนี้ก็ได้ มาตลาดก็ประมาณแล้วเฮ็ด ศาลพระภูมิตลาดนี่
ไปรุดไฟเคยวานนี่
ไม่ซื้อ ไปมันนั่นรถเพ่ดิ แล้วไปบ้านนี่ก็ได้
ໄດ້ນະ ນີ້ກໍ
อืม
โอ้บ่ไม่รถโยน
<laughs> อืม เอาเบ็ดเอาเลยได้ฮะ อันนี้มันมันหลายคนตำแล้วแต่เจ้าเอ้ย มันมันบ่แม่นได้ว่าที่เจ้าตำแล้วมันออกหมดเลย บ่เสริมตำแล้วออกมานี่ มันมันเป็นแนวนี้ตะกี้แล้ว แต่แล้วมันซ้ำบัดนี้ <laughs> มันละมันละเป็นลายตื้มบัดนี้แค่คักๆให้เพิ่นเลยแล้วบัดนี้
ช่วยบัดท้ายแล้ว
<laughs>
ได้บ่ได้ใช่ป่ะ ได้บ่ได้อันนี้
ได้นะ
สบาย โอ้มีขนมอีกได้ เด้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  โอ้ มันก็หวานปากแล้วบัดนี้
เรียบร้อยนี่บ้าน
อืม
ช่วงนั้นช่วงนี้ตื่นลงนะ
นี่ <laughs> เนี่ยขนมมา บ่ได้สิส่งอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งได้บ่นี่ได้เจ้าของเพิ่นได้ ส่งอันให้บ่เสริมเบิ่งแล้วนี่ เออ มาซ่อมมาแซมนี่แหละ ปัวแปลงแล้วเฮ็ดแนวใดซั่น ลูกหลาน ตำแล้วบัดนี้แล้วก็มาเฮ็ดให้ใหม่ให้งามแล้วถึกเลขเบิดคู่คนแล้วนี่ ข้าวกองนี่คักแท้ข้าวกองนะใส่ใบไม้ใบตอกก็งามหมดนะอ้าวสำนี้แหละบัดนี้เฮ็ดแล้วสิถ่ายให้เพิ่นอีกเทื่อนึง <coughs> เจ้าภาพผู้เพิ่นตำนี่แหละสิส่งให้เด้อนี่ นี่ผู้มาเฮ็ดก็ได้นี่อาจากลังก็ข้ามาเฮ็ดนี่ฮะสองบ่ลังหนึ่งสองพุ่นแหละเนาะ <laughs>